สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้โอเกอร์ก็จะมาเก็บตกคอมเมนต์ครับ ถึงเกมเมื่อวานนี้นะครับ ที่ทีมไฮพาสสามารถชนะ จี เอส Caltex ไปได้ สามต่อสอง เซตนะครับ คอมเมนต์เกาหลีเนี่ย ต้องบอกว่าชื่นชมโมเมนะจาสุขสดกันแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ รวมถึงครับบอกตารางการแข่งขันครับวอลเลย์บอลถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนว่าวันนี้มีลงแข่งขันกันหลายคู่เลยนะครับ ที่มีนักกีฬาไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแนนนุกนิก รวมถึงบุมบิมชัดชวนโมกศรีด้วยครับ โอ้โหดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดโอเกอร์แจกแจงตารางการแข่งขันนะครับให้เพื่อนๆได้รับฟังกันว่าแข่งขันกันเวลาไหนนะครับ แล้วดูไป Rap ไป by Oaker เนี่ยก็จะไลฟ์สดนะครับ บรรยายเกมเหมือนเดิมเพื่อนๆ ยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันนะตรงนี้นะครับ และเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเราเริ่มที่เรื่องแรกเลยครับ นั่นก็คือควันหลงครับ เกี่ยวกับคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านะครับพวกเขาก็ได้มีคอมเมนต์เกี่ยวกับการชนะนะครับของ Hi-Pass ที่สามารถชนะ จี เอส Caltex ไปได้ สามต่อสอง เซตนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เกี่ยวกับโมเมอยู่พอสมควรเลยนะครับวันนี้โอเกอร์ก็รวบรวมเก็บตกมาให้นะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยโอเกอร์ก็ลงไลฟ์ปุ๊บก็ทำคอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากสักเท่าไหร่ แต่พอมาวันนี้ครับแหมต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับโอเกอร์จัดให้นะครับเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะกดดันมากๆเนี่ยฉันเหงื่อแตกตลอดทั้งเกมเลย แต่ว่าเกมเกมนี้เราก็สามารถเก็บชัยชนะได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันมองเห็นถึงการทำงานหนักของผู้เล่นในแต่ละคน โดยเฉพาะธนัชชาเขามีความมุ่งมั่นมากๆ เขาเนี่ยมีความลงตัวกับทีมมากขึ้น และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันอยากขอบคุณจริงๆ การมาของธนัชชาเนี่ยทำให้ทีมดูดีมากขึ้น ฉันรู้สึกดีมากๆเลยนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันดีใจที่ชนะนะ แต่พูดตรงๆเลยว่าฉันตื่นเต้นมากๆ ในเซตที่ห้า ฉันคิดว่าพวกเราจะแพ้แต่เราก็สามารถชนะได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมพวกเราจะเก็บชัยชนะต่อไป และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบอกตามตรง ฉันคิดว่าการมาของธนัชชาเนี่ยส่งผลกระทบที่ดีต่อทีมมากๆ วันนี้ทุกคนทำได้อย่างเต็มที่ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจริงๆ ฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยไม่ควรจะไปถึงเซตห้าด้วยซ้ำแต่ว่าชนะก็คือชนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไฮพาร์ทลุยต่อไป ฉันคิดว่าพวกเราทำได้ดีขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะจบที่เซตสี่ด้วยซ้ำฉันไม่คิดว่าจะมาถึงเซตห้าพวกเราเนี่ยจะต้องเพิ่มเติมปรับปรุงให้มากขึ้นอันนี้เขาก็มองว่าจริงๆควรจะจบที่เซตสี่นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถึงแม้จะเซตห้าแต่พวกเราก็ชนะนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราชนะ จี เอส Caltex อีกแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจิตใจที่แข็งแกร่งพาพวกเราผ่านเกมนี้ไปได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเบยูนาเนี่ยบล็อกได้ดีมากๆ อันนี้เห็นด้วยสุดๆนะครับเบยูนาเนี่ยบล็อกในแต้มสำคัญแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น big point ทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้เบยูนาทำได้ดีจริงๆนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าพวกเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วถึงแม้ว่าจะลากไปถึงเซตที่ห้าแต่ผลสุดท้ายคือพวกเราก็ชนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆพวกเราเนี่ยน่าจะคว้าสามแต้มได้นะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเกมเกมนี้พวกเราใส่สุดเลยนะพวกเราเล่นกันดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันก็รู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจเหมือนกันนะที่ทางด้านของซินวาเนี่ยไม่สามารถเก็บชัยชนะให้กับ จี เอส Caltex ได้อะก็สีหน้าสีตาซินวาก็อาจจะดูผิดหวังหน่อยนะครับในการพ่ายแพ้แต่ก็ต้องยอมรับว่าการมาของซินวาครับทำให้ไฮพาร์ทเนี่ยโหระส่ำเลยทีเดียวเชียวแต่ว่าอย่างน้อยครับก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆพวกเราเก็บชัยชนะได้แล้วและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าการมาของธนชาเนี่ยทำให้ไฮพาร์ทเนี่ยดูกระปี้กระเป๋าดูคึกคืนขึ้นมากๆและนี่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในการเก็บชัยชนะได้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า love คิมดาอึนคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าการเล่นของพวกเราเนี่ยจะต้องมีการเพิ่มเติมแต่ฉันคิดว่าเกมเกมนี้พวกเราก็เล่นได้ดีแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแค่ชนะก็ดีใจแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทำได้ดีมากทุกๆคนคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าเกมเกมนี้พวกเราเนี่ยเล่นกันได้ดีจริงๆถึงแม้ว่ามันจะหวาดเสียวไปหน่อย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าพวกเราจะต้องกลับมาซ้อมให้เต็มที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เรื่อยๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าวันนี้เราเล่นได้ดีเลยนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยประสานงานกันได้ดีจริงๆแต่สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมก็มีแต่เกมนี้ชนะก็ถือว่าทุกคนยอดเยี่ยมมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราชนะ จี เอส Caltex อีกแล้วและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาก็ยินดีกับทีมไฮพาร์ทครับและเขาก็มองว่าการมาของโมเมเนี่ยส่งผลนะครับทำให้ไฮพาร์ทดูกระปี้กระเป๋าดูคึกคืนขึ้นนะครับซึ่งในมุมมองของโอ๊กเนี่ยโอ๊กก็คิดเห็นแบบเดียวกันนะโอ๊กมองว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขวัญและกำลังใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแท็กติกเนี่ยการได้โมเมมาเนี่ยครับทำให้แท็กติกเนี่ยก็ดูหลากหลายมากขึ้นไปด้วยนะเพราะว่ามีตัวตีหลายตัวเพิ่มอาวุธหนักมากขึ้นนะครับแต่ในเรื่องของการประสานงานเนี่ยตรงนี้โอ๊กก็มองว่า ยังต้องมีการเพิ่มเติมอยู่ไม่ใช่แค่โมเมนะหมายถึงทั้งทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเข้าทำอะไรแบบนี้อาจจะต้องเพิ่มเติมกันในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้คือโมเมเนี่ยเข้ามาในช่วงกลางฤดูกาลนะโอ๊กมองว่าโค้ชก็อาจจะยังไม่ได้ใส่แท็กติกอะไรไปเพิ่มยังไม่ได้ให้โมเมตีสามเมตรกลางอะไรแบบนี้เพราะว่าสามเมตรกลางเนี่ยบอลสามเมตรต้องใช้ความเข้าใจนิดนึงนะอันนี้ในมุมมองของโอ๊กคิดว่าถ้าไปใส่ตอนนี้อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับก็เลยรอเรียกความมั่นใจให้กับโมเมก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามทิศทางที่ดีอย่างน้อยการเจอ จี เอส Caltex ก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับถึงแม้จะชนะแบบว่าเฉียดฉิวแต่ก็ชนะก็คือชนะครับเพื่อนๆทีนี้ครับเรามาดูวอลเลย์บอลญี่ปุ่นกันสักนิดนึงครับกับถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดินะครับแน่นอนว่าเกมวันนี้มีการแข่งขันกันหลากหลายคู่เลยทีเดียวนะครับเอาที่มีนักกีฬาไทยลงแข่งเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามคู่นะครับนั่นก็คือคู่ของอารันมาเล่นะครับก็จะเจอกับทีมทางด้านของ ไฮกาชินะครับทีมนี้เป็นทีมโรงเรียนมัธยมนะก็จะแข่งขันกันเวลาตอนเที่ยงนะครับเพื่อนๆส่วนทางด้านของ พี เอฟ ยู ครับจะเจอกับฟุกุโอกะนะครับก็จะเจอกันเวลาเที่ยงเหมือนกันนะครับประมาณเที่ยงนะแล้วก็มีฮิเมจิของบุมบิ๋มนะครับก็จะเจอกับทีมซัปโปโรไฮสคูลนะครับเป็นทีมมัธยมก็แข่งขันกันบ่ายสองนะครับดูไปแล้วไป by Oaker บรรยายสดเหมือนเดิมเพื่อนๆนะครับแต่จะไม่มีภาพนะครับบอกเพื่อนๆกันไว้ก่อนนะก็เดี๋ยวแอดจะจัดให้เต็มที่นะครับในเรื่องของการอัปเดตผลสกอร์อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้นะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันได้สักประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า แถวๆนี้เรามาเชียร์รันมาเล่เชียร์ พี เอฟ ยู Blue Cat กันก่อนนะครับแล้วก็ดูจากตรงเนี้ยแอดน่าจะลงไลฟ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นคู่ฮิเมจิกันใหม่เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับตามแต่สถานการณ์นะครับเพื่อนๆเอ้าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดินะครับซึ่งในเรื่องของการแข่งขันนะครับจะแข่งขันกันในวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับแล้วรอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะไปแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวานะครับก็เรียกได้ว่าพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยดูกันไปยาวๆนะครับแล้วก็จะเป็นนัดชิงอีกทีเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมวันเสาร์หน้านู้นเลยนะครับเพื่อนๆเอ้าก็ว่ากันไปครับเพื่อนๆส่วนนี้เป็นตารางนะครับที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับก็เขาเรียกว่าใช้ Google แปลไทยมานะครับเพื่อนๆเอ้าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเนาะเป็นตามตารางนะครับแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ